สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ แอดยังไม่เคยพูดถึงฟุตบอล ดาวซัลโว อันดับดาวซัลโวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับ อ่ะขอสักหนึ่งคลิปนะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็จะ kick off กันนัดที่ ยี่สิบแปดทับสามสิบแปด นะครับ เห็นหลังวับวับไวๆอะไรประมาณนี้เรียบร้อยแล้วแหละ ก็มาดูอันดับดาวซัลโวหน่อยนะครับผม ลำดับใครที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดนะครับอ่ะสมคำล่ำลือครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ของทีมเรือใบครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สิบแปด ประตูนะครับผม อันดับที่สองนะครับอ่าแอสตันวิลล่าส่งเข้าประกวดนะครับผม โอลิวัตกินนะครับ โอ้โห ตัวนี้จี๊ดมากเลย แอดชอบเลยครับ ของแอสตันวิลล่านะครับ สิบหก ประตูนะครับ อันดับที่สามเป็นใครไม่ได้นะครับ โมฮัมหมัดซาลาห์จากลิเวอร์พูลนะครับอ่าจรวดทางเรียบทางด้านกราบขวาของลิเวอร์พูลนะครับ สิบห้า ประตูนะครับ ตามมาเป็นอันดับสามอยู่ อันดับที่สี่นะครับ อดีตศูนย์หน้าทีมลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีครับ โดมินิกโซลันกี้นะครับ บอร์นมัธส่งเข้าประกวดนะครับ สิบสี่ ประตูเท่ากับจอร์แดนโบเวนนะครับ ของเวสต์แฮมแอนนี่นี่โบเวนนี่แอดชอบเลยอ่ะ ทางด้านกราบขวานี่สุดยอดเลยครับ สิบสี่ ประตูเท่ากันกับโดมินิกโซลันกี้นะครับ อันดับหกนะครับ อาร์เซนอลส่งเข้าประกวดครับ บูกาโยซาก้านะครับอ่าจรวดทางขวาของทีมชาติอังกฤษนะครับ อาร์เซนอลนะครับ สิบสาม ประตูเท่ากับซอนเฮืองมินนะครับ ของสเปอร์นะครับ ศูนย์หน้าทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ที่จะ เอ่อแต่เห็นข่าวว่าไม่ได้มานะ จะเจอกับทีมชาติไทยในศึกคัดฟุตบอลโลกรอบสอง โซนเอเชียอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะครับ สิบสาม ประตูนะครับซนเฮืองมินนะครับ อันดับที่แปดนะครับ อิซักนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักของสาลิกาดงนิวคาสเซิลโหสิบเอ็ด ประตูนะครับ เท่ากับฟิลโฟเดนเลยครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สิบเอ็ด ประตูเท่ากันนะครับ แม่มีตัวเด็ดๆเลยครับ ก็ก็ตามนี้ไม่ได้เหนือความคาดหมายครับ เหล่านี้เนี่ยถ้าบวกค่าตัวรวมกันแล้วโหสร้างสร้างถนนเข้าไปนครนายกได้สบายเลยนะครับตัวนี้ ก็อันดับที่สิบนี่มีหลายมีหลายคนเลยครับ มีหลายคนเลยครับ เดี๋ยวหากว่า เอ่อ ถ้าหากว่ามันเขาเรียกว่าอะไรกระชับกระชับเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะ อัปเดตลงไปนะครับ ก็มีมีฮังฮีซานนะครับของวูฟวูฟแฮมตันนะครับ แล้วก็ลิซาลิสันนะครับของของสเปอร์นะครับทีมชาติบราซิล แล้วก็ พาเมอร์ของเชลซีโคพาเมอร์เนี่ย ของเชลซีแล้วก็ตามมาด้วย ดาร์วินนูนเยสนะครับของลิเวอร์พูลนะครับเนี่ยสิบประตูเท่ากันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแอดจะอัปเดตอย่างต่อเนื่องก็แล้วกันนะครับสำหรับดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกก็จริงแอดก็ไม่เคยทำคลิปลักษณะนี้สักทีหนึ่ง ก็ถ้าเทียบนะครับเทียบเทียบเคียงกับสมัยนู้นปียุค แปดสิบ ครับเอียนรัตเคลนี่เดลกริสนะครับ ถ้าจะสิ้นสุดฤดูกาลเนี่ยเคนนี่เดลกริสเนี่ยซัดไปจะ เอียนรัตนะเอียนรัตจะซัดไปจะสี่สิบประตูเลยนะครับเนี่ยนั่นน่ะมันก็บอลสมัยเก่าเนาะ เอ่อ เอฟ ซี เคยเห็นไหมครับแผน สี่ สอง สี่ <laughs> แอดยังทันเลย โอ้สี่ สอง สี่น่ะ มาเจอถ้าสมมุติว่าบอลยังไม่พัฒนาแล้วเล่น สี่ สอง สี่ โดนถล่มตายเลยครับเนี่ย แอดถึงโค้ชโค้ชทีมเก่าๆเขาใช้สไตล์สี่ สอง สี่ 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 สาม สาม ยังมีแต่ สี่ สาม สาม เนี่ยยังยังสามารถวนเวียนกันได้อะไรประมาณนี้ นี่คืออันดับดาวซัลโวนะครับเดี๋ยวแอดจะลงอย่างต่อเนื่องให้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็เย็นนี้ครับอย่าลืมนะครับเย็นนี้ หวังว่าอันดับดาวซัลโวน่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเออร์ลิงฮาแลนด์เอยดาวินนูนเยสโมฮัมหมัดซาร่าเอย อะไรมาเจอกันนะครับมาเจอกันนะสกอร์น้อยครับสกอร์น่าจะหนึ่งศูนย์ สอง หนึ่งอะไรประมาณนี้ถ้าสองหนึ่งเนี่ยสกอร์สูงแล้วถ้าต่ำกว่าสองเนี่ยก็สกอร์สกอร์ต่ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอฟ ซี เราก็รับทราบกันดีอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ